สวัสดีครับ ช่างจ๊ะ A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ มาส่งงานนะครับเป็น
เครียดอะไรกันลูกค้าไม่เข้าร้านเหรอ
รถนะครับ Toyota Legender นั่นเองนะครับ มาติดตั้งครับกล่องนะฮะเป็นกล่องนี่นะครับ Apple Pie นะฮะ
นี่สองคนยังจะหาสมบัติอะไรกันอยู่หรอ
ตัวนี้นะครับ เล็กๆแค่นี้เองนะครับ
ลูกค้าเข้าร้านบอกว่า
ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดนะครับ แรงมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน YouTube นะครับ เป็น YouTube ที่ ไม่มีโฆษณานั่นเองนะครับ ทางร้านเราลงเอาไว้ให้นะครับ สนใจนะครับ อยากดู YouTube นะฮะ หรือทีวีออนไลน์ ทีวีดิจิตอลต่างๆนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ความแรงนี่รับประกันได้ว่าแรงเร็วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึง ทีวีออนไลน์ดีกว่านะครับ หลายคนนี่ชอบดูทีวีออนไลน์นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ใช้แอปพลิเคชัน Look ที วี ในการดูนะครับ ดูช่องสามนะครับ เป็นช่องสามสดเลยนะครับ นะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนช่องนะครับ เปลี่ยนช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ
เด็กผู้หญิงวิ่ง
คุณไม่ต้องรื้อจอ ไม่ต้องถอดจอนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูทีวีออนไลน์นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็น Google Map นะครับ อยากเล่นสองหน้าจอนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ กดนี้นะครับ แยกสองหน้าจอนะครับ แผนที่นะฮะ ก็จะมาขึ้นให้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปดูทีวีกันนะครับ
ไม่มีวันบอกได้เลยว่า เขาจะคือคนที่ใช่ตลอดไป
สนใจนะครับ สอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Legender นะครับ Fortuner เอ็ม ซี ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเป็น Isuzu Mu X ตัวใหม่นะครับ Mu X หรือว่า D-Max ที่เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ รองรับหมดนะครับ แล้วก็ Civic นะครับ เอฟ ซี เอฟ อี เอฟ เค ซี อาร์ วี จี ห้า นะครับ Ford นะครับ รวมไปถึงนะครับ เป็น Mitsubishi นะครับ
เขาบอกว่า
Pajero สองพันยี่สิบขึ้นไปนะฮะ
คนบางคนอยู่ในใจนานกว่าอยู่ในกาย
และอีกหลายๆรุ่นสนใจก็สอบถามนะครับ
ขิมเพิ่งเข้าใจได้วัน
ที่ร้าน
ทำไมคุณถึงเหมือนคนที่ฉันเคยรู้จัก
เอ แอนด์ที Car Accessory จังหวัดสมุทรสาครครับ ร้านเรายินดีบริการนะครับ ให้คุณนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบแบบนี้นะครับ ก็สอบถามมาได้เลยโดยตรงนะครับ ขอบคุณมากครับ